ครับ
ซึ่งมันน่าจะเสพ
โอ้ย
นี่เคยดูรายการทีวีถ้าพูดถึงรายการทีวีเราต้องอดนึกถึงคุณไตรภพลิมประพัฒน์ไม่ได้
ครับผมแน่นอนครับ
เพราะว่าเป็นพิธีกร
อ๋อเป็นพิธีกร
ผมอยากเป็นพิธีกรครับ
อยากเป็นพิธีกรเหรอ
ได้ก็
ง่ายนิดเดียว
ง่ายอย่างไร
ผมจะฝึกให้พวกคุณนี้เป็นพิธีกร
อ๋อ
โอเค
โอ้ เฮ้ย
อยากเป็นก็
ก็อยากเป็นกัน
ผมก็อยากเป็นเหมือนกัน
อยากไต่ภพเลย
อยากเป็นพิธีกร
เออ
อยากเป็นโฆษก
เออ
แล้วคุณคำอยากเป็นก็
แน่นอน เพราะผมไม่อยากเป็นครับ
อยากเป็นพิธีกรแบบคุณไตรภพ
ครับ ไต่ภพ
โอเคเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเพื่อจะสอนยังไง
มันจะสอนให้เรา
แล้วมีเทคนิคก่อนเนี่ย
มีแน่นอนเทคนิคต้องมี
โอ้
เทคนิคของเราง่ายๆนิดเดียวเป็นการพิธีกรนะ
โอ้
โอ้
ครับ
อันยังฮะ
ง่ายๆ
ผมจะมีคำให้พวกคุณท่องกัน
โอ้มีคำต้องกำตัว
ครับคำง่ายๆเป็นคำที่ท่องจำกัน
อ่าฮะ
อ๋อ
หากพวกคุณท่องจำกันแล้วก็ท่องกันให้ดี
ครับ
ครับ
คุณแก้วบานี่
อ่า
คุณแก้วเนี่ยให้ท่องคำว่า แหกแตะแหวกดูรูแตะแลบลิ้นเลียแตะจวบจวบ
ขอทำรอบนะครับ
แหกแตะแหวกแตะแอบดูรูแตะแลบลิ้นเลียแตะจวบจวบ
แลบลิ้นเลีย
แหกก่อนสิ
ชอบเลียครับ
แหกก่อน
เอาแหกก่อน
เอา
แหกแตะ แหวกดูรูแตะ
เดี๋ยวแหกแตะแหวกแตะแอบดูรูแตะแลบลิ้นเลียแตะจวบจวบ
แหกแตะแหวกแตะ แลบลิ้นเลียแตะ
แอบดูรูแตะ
ชอบแอบดูไม่ชอบ
เอาใหม่แหกแตะแหวกแตะแอบดูรูแตะแลบลิ้นเลียแตะจวบจวบ
แหกแตะแหวกดูรูแตะแลบลิ้นเลียแตะจวบจวบ
อ๋อเอาไวๆด้วย
แหกแตะแหวกดูรูแตะแลบลิ้นเลียแตะจบจวบ
เอาไวๆด้วย
แหกแตะแหวกดูรูแตะแลบลิ้นเลียแตะจวบจวบ
ไวๆด้วย
แหกแตะแหวกดูรูแตะจวบจวบแหกแตะ
ไวๆด้วย บอกให้ท่องคำว่าไวๆด้วย
โอ้ยเอาแบบจวบจวบกับพอแล้วครับ
เอาแค่จบๆก็พอเนาะโอเคไปยืนท่องไว้น้องเอมาเพ่
ครับผม
น้องเอให้ท่องคำว่าดอกคำปู้จู้เหน็บหูอีป้อดอกคำปี้จี้เหน็บหูอีแม่เจ้าเจ้า อ้าวไมค์อยู่สูงไปเหรอขอโทษขอโทษเอาไมค์ลงให้ โทษโทษโทษครับ โอ้ยขอโทษอ่ะจำได้นะ ดอกคำปู้จู้เหน็บหูอีป้อดอกคำปี้จี้เหน็บหูอีแม่เจ้าเจ้า
ดอกคำปู้จู้เน็บหูอีป้อ ดอกคำปี้จี้เน็บหูอีแม่ เจ้าเจ้า
โอเคเอาคนต่อไปปู้จู้มานี่แล้ว ปู้จู้ อะไรอ่ะ
อันนี้ครับ
ไม่อยู่สูงเหรอ
ดอกคำปูจู
เฮ้ย ของเขาของแกยังรอเดี๋ยวก่อน
อ่าฮะ
ปู้จู้ให้ท่องคำว่าอาเฮียหลีอาหลีเฮียผมผัวอีพิมพ์ผมผัวอีพิมพ์ ใช่เนี่ย
อัน
เอาอย่างน้อยเอาชื่อผู้มีพระคุณออกรายการบ้าง
เอาอย่างนี้บอกครับ
ยังไงอ่ะ
ขอเอาผัวอีพิมพ์ผัวอีพิมพ์นี่ตัดฟางไปก่อน
ไม่ต้องตัดหรอก
อะไร
ผู้มีพระคุณ
ฮะ
อาเฮียหลีอาหลีเฮียผมผัวไอพิมพ์ผมผัวไอพิมพ์อ้าวท่อง
อาลี
เฮ้ยอาเฮีย
อาเฮีย
ถ้าขึ้นอาเลียมไปไม่ถูกเลยนะ
เจ๊ป่ะ
อาเฮีย
อาเฮียหลี อาหลีเฮีย ผมผัวอีพิมพ์ละ ผมผัวอีพิมพ์
โอเค เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจทุกคำที่ท่องกันมาไหม ต่อไปผมจะให้เจ้าคุณท่องเข้ากับจังหวะดนตรี อ้าว คนแรกมา แก้ว น่ารักจังเลยนะ นั่นแหละ น่ารักจริงๆ น่ารักเหลือเกิน เมื่อไหร่จะท่องครับ
ขอท่องนะครับ
เออ ท่องเลย
แหกแต๊ะ
เออ
แหวกแต๊ะ อะดูลูแต๊ะ แลบลิ้นเลียแต๊ะ อะจวบจวบ
อ้าว คนต่อไปมา ไมค์อยู่สูงอีกแล้ว เอา
ดอกคำปู้จู้ เหน็บหูอีป้อ ดอกคำปี้จี้ เหน็บหูอีแม่ เจ๊า เจ๊า
โอเค ผ่าน คนต่อไปมา เอ๊ะ สองตัวนี้มันยุ่งอะไรกับไมค์เนี่ยฮะ <laughs> สงสัยที่บ้านไม่มีไมค์ เมื่อไหร่จะท่องล่ะครับ
ของผมมันหยังก็ตะกี้อะ
แหกแตะ ไม่ใช่ อาเฮียหลี อาหลีเฮีย ผมผัวอีพิมพ์ ผมผัวอีพิมพ์
ขอแถวรอบครับ
โอเค เอาใหม่ เร็ว มาก่อน
อาเฮียหลี อาหลีเฮีย ผมผัวอีพิมพ์ ผมผัวอีพิมพ์
โอเค ผ่าน อ้าว จังหวะเร็วกว่านี้อีก มา คนแรกมา
แหกแต๊ะ แหวกดูลูแต๊ะ แลบลิ้นเลียแต๊ะ อะจวบจวบ
โอเค ผ่าน คนต่อไปมา
ดอกคำปู้จู้ เหน็บหูอีป้อ ดอกคำปี้จี้ เหน็บหี
โอ้ย เดี๋ยวคือว่า คงไม่มีใครได้ยินเนาะ นี่ ดอกคำปู้จู้นะหนู เหน็บให้ถูก เหน็บที่หูนี่ อย่าไปเหน็บที่อื่นนะ โอเค เข้าใจนะ จุด จุด โอเค เอาใหม่
ดอกคำปู้จู้ เหน็บหูอีป้อ ดอกคำปี้จี้ เหน็บหูอีแม่ เจ๊า เจ๊า
โอเค คนต่อไปมา
อาเฮียหี
เฮ้ย เฮ้ย ชื่ออะไร จำชื่อได้ไหม
จำได้ครับ
ตะกี้ไม่ได้พูดอะไรไปนะ ครับ โอเค เอาใหม่ ตั้งสติใหม่ เอา โอเค เอาใหม่
อาเฮียหลี อาหลีเฮีย ผมผัวไอ้พิมพ์ ผมผัวไอ้พิมพ์
โอเค ผ่าน เอาจังหวะเร็วกว่านี้อีก คนต่อไปมา โอ้ มันจะฟั่งไปถึงไหน ไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอก
ตายละหำกู
หัว
ขอแหมรอบได้ก่อครับ
โอเค
อะไร
เอ๊ะ อย่างใดกันเนี่ย เอา ไมค์เสียบไว้
ขอแหมรอบนะครับ
โอเค แหมรอบ อ้าว ดนตรีมา
แหกแต่ แม่กูรู้แต่ แม่พี่เลียแต่ จวบจวบ
โอเคคนต่อไปมาเอาผ่าน
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
มันยังไม่ได้ว่าตัว
โอเคไม่ได้ว่าเหรอ
ไม่ได้ว่าเนี่ย
โอเคคนต่อไปมา
ดอกคำปูจู้เหน็บหูอีป้อ ดอกคำปี้จี้เหน็บหูอีแม่ เจ๊า เจ๊า
โอเค คนต่อไปมา
อาหลี อาหลีเฮีย ดอกคำปูจู้ เหน็บหูอีป้อ ดอกคำปี้จี้ แหกแต่ แม่ดูลูกแตก แหกดูลูกแตก คำปูจู้ เหน็บหูอีพิมพ์ อีพิมพ์ ดอกคำปูจู้ เหน็บหูอีป้อ ดอกคำปี้จี้ เหน็บหูอีพิมพ์ อาเฮียหลี อาหลีปูจู้ จุ๊ย โอ้ ไอ้ตั๋วนี้ชู้บ่เฮ้ย ไอ้จุ๊ย ไอ้จุ๊ย หาปิ๊กแล้วบ่เฮ้ย
เฮ้ย เอาของเขาไปหมดเลยอ่ะ
เป็นไงครับ
ฝึกพิธีกรเลยไม่ผ่าน
เหรอ